ยูนิสวัสดีทุกคนก่อนลกูกสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากินอะไรกินหมูกระทะนี่บดน,นะคะบอกตาเรีเยบร้อยแล้วว่าไม่ต้องกลัวลูกเขยบสน,นะคะเขาไม่โงนนะคะเขาดีใจที่เวลาเวลาที่เราหาอะไรกินที่มันเป็นแบบหมูกระทะของแซ่บๆไป<ด>สองชั่วโมงผ่านไปนะลูกมันเล็กน,นะคะแต่มันก็ลูกสวยชมลูกแดงกันหน่อยไบ,บดีรัวกาวัลมิ 吃了 <music> <music> ทุกคนเรากำลังจะออกรถกันนะคะก็รอตามาตอนนี้นะคะวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่11องศานะคะวันเสาร์อากาศดีค่ะทุกคนแดดสวยเลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพวกเราติโมโรซา t ทฟฟินอีกแล้วนะคะวันนี้วันเสาร์ค่ะทุกคนเวลาเที่ยงครึ่งนะคะเราออกจากบ้านมาตั้งแต่11โมง 45นาทีนะคะก็วันนี้เราไม่มีป่านะคะเนื่องจากเราเก็บมาสองสามวันแล้วป่าที่เราเก็บนั้นก็คือลูกมันเริ่มร้อยเราะแล้วเริ่มหมดแล้วนะคะเราก็เลยขับรถ ตะเวนหาป่ามาสามสี่ที่ค่ะทุกคนลูกปีนี้มันเป็นห่างๆยังไงไม่รู้นะคะฝั่งทางใต้ของเรามันหาไม่ค่อยมีจริงๆค่ะทุกคนเนาะมีเพืเ่อนๆหลายคนถามมาว่าเราเนี่ยอาศัยอยู่แถวไหนนะคะเราอยู่ฝั่งทางใต้นะคะแถวแถวเมืองตุรกุนะคะเดี๋ยวขึ้นแผนที่ให้ดูเนาะอยู่ละเลาะนี้แหละค่ะทุกคนปีนี้ไม่มั่นใจว่าทําไมลูกแดงมันไม่ค่อยดกจริงๆนะคะตาลงไปเรียบร้อยแล้วละคะ่ะเราตอนเนี้ย เรายังเหลือออเดอร์อยู่14ถังนะคะสิบสถังก็ก่อนที่ตาจะกลับไทยเนาะเราก็จะเร่งเก็บให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทําได้วันนี้วันเสาร์นะคะเพราะว่าพอน้องตูรี่เขาหยุดงานนะคะเขาก็มีเวลาช่วยดูลูกให้เรานะคะเดี๋ยวเราไปเก็บลูกแดงกันต่อเลยค่ะมาลุ้นกันว่าปีนี้เอ้วันนี้เนี่ยเราจะได้คนละกี่ถังกับตาเนาะไปกันเลยค่ะป่านี้เป็นป่าแรกที่เรามาเก็บนะคะเมื่อครั้งที่เราโดนฝนไล่นะคะก็ เอ๊วันนี้ก็ดูทรงแล้วลูกใหญ่กว่างวดที่แล้วนะคะตาก็ลงไปไปสำรวจเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงตาลูกใหญ่ไหม,มหลูกพอดีอลูกพอดีนั่นหมายความว่าคงไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปอ๊้เยอะอยู่นะเนี่ยเห็นไหมขนาดถ่ายไกลๆยังมีแดดเลยเนี่ยโอเคไปค่ะลวงออกดีแล้วนะได้คัดลูกไปในตัว เดียทุกคนลูกเล็กแต่แน่นนะคะแน่นเอียดเลยเก็บเอาใช่มันล่วงเนาะเพราะต้นมันเสี้ยด้วยไงอือทุกคนแน่นเปี้ยอ่า,าลูกเล็กเนาะอืมเออนี่ตอนนี้มันเหมือนมันเป็นพลาสติกแล้วมันเหมือนจะแบบม,มันเหมือนจะเก็บง่ายขยะมันก็อันนี้เก็บตรงไหนทำไมลูกใหญ่แท้ออเก็บตรงนี้เออนี่ลูกดูแบบอือ เก็บเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้เด้อมันร่วงนะเนาะใบมันไม่ค่อยหลุดออกมาต้องให้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งอะเนาะมันถึงจะได้โอ้ยตรงนี้งานเดี๋ยวก็ได้เทแล้วอืมแล้วตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือเราไม่จําเป็นต้องใส่ถุงมือมันไม่ดํามือใช่ค่ะทุกคนเนาะมันไม่แตกมันไม่ดํามือจะสะดวกกว่าลูกดาเนี่ยมันเอาขยะออกง่ายด้วยเนี่ยดีดีดีตัวนี้มาค่ะทุกคน เกือบลูกใหญ่เหรปุ้ย้องปุ้ยเรียกแล้วนะคะก็เกือบสองชั่วโมงผ่านไปนะคะลูกมันเล็กนะคะแต่มันก็ลูกสวยนะคะลูกเล็กแต่ก็คือลูกใช้ได้สุกเสมอกันดีนะคะยังมีลูกดําติดมาเนาะแอบชิมลูกดาแล้วก็รสชาติยังหวานอยู่ะคะ่ะทุกคนยังอร่อยใช้ได้อยู่อ่นะเนี่ยค่ะสองถังตายังไม่ออกมาถ้าตายังอยู่ในป่าฝัง่งนู้นมองเห็นมันอยู่ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยตานะคะ ทุกคนมันดกมันแน่นแล้วเกินค่ะดูแดงเต็มปากเลยค่ะลูกเล็กเสียดายอย่างเดียวคือลูกเล็กนะคะลูกเล็กมากๆเนี่ยยังมีลูกดำปนแซมแซมอยู่นอะลูกบุบรีนะนั่งสอยเอาเลยค่ะเพราะว่ามันเตี้ย ดูค่ะมันยังเนี่ยข้างล่างมันยังไม่สุกสงสัยจะต้องไปสอยตรงใหม่ละลูกดำนะป่าฟินแลนด์นะคะสมบูรณ์จริงๆมาจากทุกคนถังที่4นะคะตอนนี้ก็เกือบ4ี่โมงเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะออกจากป่ากันแล้วค่ะ ห้าถังนะคะเหลืออีกถังหนึ่งจากตาเนาะก็จะเป็นหกถังนะคะถ้าวันเนี้ยเราเก็บได้หกถังก็จะตีเป็นเงินไทยประมาณหกพันบาทนะะทุกคน<ม>ก็หายเหนื่อยนะคะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ,ะจะลายไมตาไอาจดุดอกนน้านงกับบุญเพื่อไปข้างหน้ารถไปใส่ไม่ได้เลยทุกคนเต็มเนาะตาไปไว้หน้ารถเดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ กลับบ้านค่ะมาค่ะทุกคนถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะนนตาเกือบ4ี่โมงเย็นนะคะสี่โมงเย็นถึงบ้านเราออกจากบ้านตั้งแต่11บเอโมงเนาะสิบเอโมงครึ่งนะคะตามาวางเล็ว มทุเรศสวัสดีทุกคนก่อนลูกสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากินอะไรกินหมูกระทะบ้าใบไส้เดือดปลากระตินกันไปกนปลกระตินกันนะก็วันนี้เราจะกินหมูกระทะกันอีกนะคะทุกคนตอนนี้ก็กําลังซอยไอ้มะไอ้แครอทนะคะเนาะ กินบ่อยค่ะตาบ่นนะคะตาตาบอกว่าวันนี้ชวนตากินหมูกระทะตาบอกว่ากินบ่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อตุ้นี่เขาบ่น <c oughs> นะคะตาควรลูกขยบ่นนะคะ <c oughs> ก็เลยบอกว่าเขาไม่บ่นรอเขาเขายิ่งดีใจนะคะที่เราที่เรากินหมูกระทะบ่อยมันมันเหมือนกับว่าเออพอเรากินแล้วเรามีความสุขนะคะก็อย่างที่ อย่างที่เราพูดกันว่าหมูกระทะจะเฮียวยาทุกสิ่งนะคะปกติเวลาที่จะกินหมูกระทะเนี่ยเราจะบอกพ่อน้องตูรี่ว่าเราจะกินหมูกระทะนะคะเขาก็จะรู้งานเลยนะคะเขาก็จะออกไปหลังบ้านแล้วก็เตรียมจุดเตาถ่านให้เรานะคะก็วันนี้ไปตลาดมา50ิยูโรหมด50ิยูโรไม่ได้อะไรเลยค่ะทุกคนได้หมูสามชั้นมา3แพคนะคะเพราะว่าตาเนี่ยชอบกินชอบกินสามชั้นน้วเราก็ชอบพี่เพลงก็ชอบนะคะก็ไหนเงินคนละแพ็คนะคะ หมูกระทะของเราวันนี้ก็จะเป็นหมูกระทะสามชั้นซะส่วนใหญ่หลังจากที่เรากลับมาจากป่าเรียบร้อยแล้วนะคะไปกันค่ะทุกคนไปกินหมูกระทะด้วยกันนะคะ,นะคะก็ไม่ต้องกลัวเพราะน้องตูรี่บ่นะคะบอกตาเรียบร้อยแล้วว่าไม่ต้องกลัวลูกเขยบ่นนะคะเขาไม่บ่นนะคะเขาดีใจที่เวลาเวลาที่เราหาอะไรกินที่มันเป็นแบบหมูกระทะของแซ่บๆไปกันเลยค่ะแือว่าตูรี่มีแววจะเป็นแม่ค้าขายส้มตํานะคะเนี่ยฮอยู่หลังบ้านนะคะลืมบอกให้ตาจุดไฟตา จุดไฟเลยกินหมูกระทะจุดไฟเลยเนี่ยหมูกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะยกออกไปมาจากทุกคนหมูกระทะใกล้จะพร้อมแล้วนะคะแล้วก็นั่งขับสมาธิรอเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคนมากินเป็นคนแรกก็น่าจะเป็นพี่เพลงนะคะเดี๋ยวพี่เพลงมาถึงเขาก็จะมากินเลยเปิดรอเลยเมื่อกี้ใช้ไปเอาน้ำลูกแดงเราตักมาหกถังวันนี้ทุกคนหกพันเนาะ ยังไม่ได้ทําความสะอาดนะคะก็เดี๋ยวว่างๆพวกนี้ค่อยทำอ่ะใส่อีกตาใส่น้อยเกินสามชั้นไม่ค่อยสามน้ํามันไม่ค่อยเยอะนะ้าตาเอาน้ํามันมันไถ่ายถ่ทุกๆก่อนอืมตุ้ยเล่นอะไรอือตุ้ย,ย,ยเล่นลูกโปง่งป่าลูกโปง่งรลยสหลูกอืมอะไรลูกเมื่อกี้ตอกไข่ใส่นะคะทุกคนตาถามว่า ผักจากตาถามว่ามันเป็นไข่ไก่หรือมันเป็นไข่เป็ดนะคะเนื่องจากมันมีสีขาวนะคะเหมือนไข่เป็ดเนาะมันเป็นไข่ไก่ค่ะทุกคนนะคะ,นะคะเป็นไข่ไก่แล้วสามชั้นสไลด์ของเรานะคะสวยงามมากใช้เครื่องสไลด์นะคะตางงอีกแล้วว่าก็ใช้อะไรใช้ใช้อะไรหัน่นถึงหั่นได้สวยนะคะหั่นได้เท่ากันนะคะหมูกระทะของเราเริ่มแล้วอืมเฮ้ เรามาชมลูกแดงกันหน่อยรสนี้ลูกไม่ค่อยใหญ่นะเนี่ยถังของตาลูกใหญ่เนี่ยลูกแดงกับน้ําจิ้มซุก,กี้ไอ้น้ําจิ้มหมูกระทะวางใกล้ๆก,ก,กันเลยอาซาหยิบน้ําจิ้มไปเลยอืม,มาค่ะทุกคนกินหมูกระทะกันเนาะกินอีกแล้วใครเหลือปะทุกคนมาค่ะไอ้เจ้าคือ น,นี้อุณภูมิเท่าไหร่10 15องศานะคะอุณหภูมิ15องศาแต่เรานั่งกินกินหมูกระทะนอกบ้านเนี่ยเราก็ต้องมันหนาวนะคะทุกคนเนาะก็ถือว่าผิงไฟไปด้วยกินหมูกระทะ,ะไปด้วยนะคะพีเพลงก็มาเร็วตามค้าค่ะส่วนน้องตูรี่ก็ไม่ได้สนใจหมูกระทะนะคะเล่นขายของอยู่คนเดียวนะคะ ออขอบคุณทุกคนที่เข้ามารนะับชมคลิปของพาราติมโมโลซาแทเป็นขอตวัวลาไปก่อนค่ะทุกคนขอกินหมูกระทะนันก่อนเนาะแซบค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ